สวัสดีครับอยู่กับช่องเล็กรถ ดั้มซิ่งครับเออวันนี้อยู่ ครบเลยครับ นี่
ระเบิดเวลาเลยเด้อ
ทำอะไรจานชู
ตำพริกครับ
เออ พูดว่าเพอนะ
ไม่ไม่ไม่มาแต่แถวเรานะอย่าไปทางอื่นนะ
มาหมดนะ เนี่ย
หวานเจี๊ยบเลย
ตำอะไรนะผัดกะเพราพริกแกง
เออ เออ เอาว่าไงครับ
หวานเจี๊ยบ
อะไรหวานเจี๊ยบ ก็กินเบียร์หวานอร่อยที่
บ่
อ่ามุมกล้องน่ะ
อ๋อ
วันนี้ วันหน้ามาจัดของป่าให้เลย
อะไร ใช่ไหม
จัดอะไรเนี่ย
ของป่า
ของป่า
อาจารย์จูเลนหรือยัง
บักเล็บบักเล็บแมวบ่ของป่าเนี่ย
ของอาจารย์จูเลนยัง
พูดไปพูดมาเริ่มใกล้แล้ว
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เออไม่อ้อมนั่นนิดหนึ่งเลยเนี่ยว่า
เออ
อืมจบตรงเลย
เออ
ไม่ต้องยูเทิร์น
คนขับไมคโครคันใหม่
คันใหม่เนาะ
ใช่
ทำกับข้าวก็เก่งนะ
อืม
<laughs> ปิดไว้เลยเนาะ เออหวานจ้อยๆเลย
นะ ว่าแล้ว
อืม
โอ้
ไม่หายใจเลยนะ
ทางนี้เครียด
ว้า เบาพี่เบา
เริ่มที่จะรุนแรงแล้ว
ก็สลิงไม่บานหมดนะ
เอ้าก็คนเขาไม่กลัวเมียเนาะ
อืม
นั่นแหละ แต่คนกลัวเมียรับยังไงก็ไม่คมหรอก
โอ้โน่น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  โน่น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 
เฮ้ย
อะไร
มาแล้ว
โน่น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 
เอา
โอ้
เอ้ย
อะไร
ไปไหนเนาะ
อ้าวนี่พวกคุณตาต่ำนะนี่
ได้การแล้วเนาะ ว่าแล้วทำไมอยู่นี่นานจัง นี่นี่
ไม่คิดจะกลับไปนู่นเลยนะ
เอ อ
ปล่อยให้สักเดือนหนึ่งครับพี่
หมุนหมุนอย่างเดียวเลยเนาะ ฮะ หมุนอย่างเดียวเลย
กำลังกำลังได้ฟิลอยู่
เดี๋ยวตำมันพี่
อืม ก็แบบนั้นที่ล่ะ
แต่ยังหน้าตัวเคนเพราะตึกด้วยยังหน้าตัวคำลึกน่าจะดับอ่ะ
เอาผมกินเนี่ยอย่างนี้แหละ
หมดไปสามขวดคนเดียวเลยไหม
โอ้แกออกใหม่บ่นี่ นี่
ออกใหม่เท่าแกออกใหม่
ออกไหม
พามารีวิวหน่อย
อะไร
นี่
ผมไม่รู้ ผมรู้แค่ยี่ห้อ
กี่กี่ล้านเนี่ย
จารี่
เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ
ฮะ เอาพูดมาเลย พูดมาเลย
ตัวนี้สามล้านห้า
หืมถึงบ่
ถึง
โอ้ย
หืมโอ้ยจะมา
ราคาเปลือย
ประมาณ <laughs> ประมาณสองยี่สิบสองอ่ะ
โอ้แต่แกซื้อสดเลยนะนี่
สดก็ยิ่งลดเยอะตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ได้ไงว่าเจ้าของก็ซื้อสด
เออ
ไม่รู้
อ่า
พูดไปก่อนเลย
เริ่มจะคุยไม่ถูกแล้วนะ โอ้อันนี้ก็ยกอย่างเดียวเลยเออพูดเข้าหูก็ยกอย่างเดียวเลยเออดู เออหวานจ้อย
ว่าไง ได้ไป
ไม่
สนามรบอีกไหม
อืมพูดมาดิพูดมาดิ เอาอะ
พูดเยอะนะพี่
เยอะเลยเปลืองเยอะหรือเปล่า
เออมันมานานแตกเองหันตัวแล้วพี่แตกเนี่ย
ถึง
โอ้ปลดประจำการเลย
พูดครับ
ปลดเลยนะ ไม่ปกติเราต้องย้อนหน่อยสิ โอ้
ไม่แน่นะ
ยมันจะล้างเออ
วันนี้เผื่อเผื่อล้ำลึก
เออต้องล้างดิปืนที่เราเคยยิงอะมันต้องล้างมั่ง
มันเขาขึ้นสนิมหมดแล้ว
เออ
ไม่ได้ล้าง
แล้วเวลาไปใส่กระสุนไปมันจะด้าน
เออ เออ
สนิทยังเรียบร้อย
เดี๋ยวมันสบายก็ใส่เหมือนไง
ให้ลูกพี่เราเบอ
ตีบ่มันสบายนะมือมือนะ
อ้าวมันไปหาอะไรรถพี่อ่ะ
มี
เลียนอยู่ในหันเนี่ย
มี มีอีกไปเปิดเบิ่งนี่นะ ปั่นปั่นแอร์อยู่นี่นั่น
เงาหรือเปล่า
ดูดู ดู มันจะเอารถไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยลืมจับบักแดงมาให้วะ
ไม่ มันเห็นเงาตัวเองไง
เอามาให้
เออ
นี่เด้เพื่อนเนี่ย
เรื่องเอาน้ำน้ำมาเลย เอามาผิด
มาเรียนก็บ่ให้เมื่อนะ
โอ้คนเหงาอ่ะไปนอนอยู่แต่หม่องมันชื่อจอดรถกระบะ
เจอเองมาปล่อยนี่
ให้ ให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าพุ่นก็เป็นคนน่ะ
ไม่มีการขู่อีกได้เมื่อกี้
ไม่มันติดมันติดอยู่อะไร
ติดยัง
กระดูกมันเอาไว้
มันวิ่งตามตลอดนะครับ
ติดอะไร
ติดผม
<laughs> เมื่อบรรยากาศได้ครับ
สวยไหม
มีหินรับมีดดู
สุดยอดสุดยอดเนาะ
ผมลืมตอนแรกผมว่าจะโทรไปหาพี่ให้เอาเบ็ดมาสักหลังหนึ่ง
บอกให้เอารถดำมามืออื่นดิล่ะ ให้เพื่อนหนีอยู่บ้าน ก็มาพรุ่งนี้วิ่งวันเดียว
วิ่งอะไรมีงานวิ่งเลย
เออเนี่ยวิ่งแทนเจ้าเจ้าก็จอดนอนมามานั่งหน้ารถกับผมก็ได้
โอ้
ผมก็ให้ยุค่าแรงขั้นต่ำนั่น
ทำไมเอาดอกรถเจ้า
แต่แต่ใส่ไม่ได้เยอะผมจะต่อข้อขึ้นอีก
เอามาใส่หินนะหินใหญ่
ไม่ต่อข้อขึ้นอีกก็ได้
เอามาใส่หินใหญ่
ไม่เปิดกระบะได้อย่างเงี้ย
ขนาดไอ้ฝาข้างผมดูเนียนๆนะผมมาวิ่งวันเดียวเองเป็นตะปุ่มตะป่ำหมดแล้ว
เป็นที่แมคโครเท่านั้น ตักวางให้ไม่ดี
น้ำเปล่า
ฮะ
เปล่านะ
น้ำเปล่า
มึงเราจะวางได้เบาขนาดไหนก็ได้ยินเสียงดังเหมือนเดิมแหละ
โอ
อื้ ม
ไม่ต้องห่วงหรอก
หินน่ะ
นะ
เออโอ้นางว่าบอกเองวะ
อะไรของพี่เนี่ยเฮ้ยอันเยอะอะของพี่
อะไร
ไม่เบียร์
อืม
ว่าฝนมันจะตกนะคืนนี้
เสมอเสมอ บ่ตก นะ
เอาถ้าตกอ่ะ
อ้าวถ้าตกก็เสมอนี่ไม่ตกเลย
เออต่อดิเออ
อ่า ไม่ไม่ต่อไม่ต่อ
ตามต่อไปเลย
เออเออมามา
อ๋อ
มา
อ๋อ
ถ้ามันเอาเม็ดเดียวก็เอาเอา
ก็ดูอ่ะ
หืม
ฝั่งฝั่งฝั่งนี้ก็
จะเอาผมแล้วนี่เม็ดเดียวก็จะเอาเอาแล้วจะเอาผมแล้วนี่
เอา
เออ
ไปบ้านเพอเลย
มาเดี๋ยวผมจะรับเองมา
ตายตายตายพวกไปบ้านเพอเบียร์มาลังเหรอ
เมื่อ เมื่อกี้กูคุยกันอยู่ดีๆอยู่
นี่มันเตะ
เม็ดเดียวตกมาก็จะเอาผมแล้วจะล่อผมแล้วทีนี้ ฮะ
เอ้าอันนั้นฝนไหมล่ะ
โอ้จะล่อผมแล้วทีนี้ เอาไปเอามาจะล่อผมแล้ว
ตกเม็ดเดียวสองเม็ดคือได้เป็นเม็ด
ตกพี่
หืม
ฝนอ่ะได้กินแล้วอ่ะ
ไม่ต้องรีบกลับหรอก
ไม่ตกเอาขึ้นไปเที่ยว
บ่ตกบ่ บ่กลับบ่กลับ อยู่นี่แหละกับพี่ตูน
ทำไม
ไม่เฝ้าอยู่นี่นอนท้ายรถก็ได้
จะเฝ้าใคร
นี่นอนท้ายรถเขาก็ได้
นั่นแหละจะเฝ้าใคร
เฝ้าเจ้านี่แหละ
ตกแน่นอน
เออ
ไม่มีออไฟฉายเลย